สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป้าลุงทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ โอ้ย ยุงหมดลูก ยุงตอบอีหลักบ่ ยุงครบบ่ลูก หืม ไห ไห จ้า ทานมาลูกละ ทานมาลูก ใช่ลูกอ่ะ ไห ทานมาทานมา ทานมาเลย ทานไปเลย ใช่ลูก เนี่ยคือเห็นหยองนั่นน่ะลูก เรียกมานอนยับแท้ วะ ลูกละ มัสนา มันยังเห็นยังกับบนอนน่ะลูก บ้าบ้าไม่ใจค่ะให้ อ้าตัวเห็นโยคะบ่อน เฮ้ย เห็นโยคะบ่ คันนะ คันมาเลย คันมาเลย จ๊ะ จ๊ะ ก็สิหายแหละก็สิหายแหละ หายเฮ็ดหยังอันนั้น คาดว่าไรสิหายว่าวันดีว่า เฮ้ย เออเอาไปไปอยู่บนนอนตัวปะปะเดี๋ยวแม่โจไปบนนอนตัวปะปะ พูดบนนอนตัวพูปะ พูดปะไอ้คานเด้อบัดนี้คานเด้อบัดนี้มาบนนอนนะคานมาเด้อบัดนี้ มาเลยมาเลย มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยเด้อ มาเลยมาเลยมาเลย นี่นี่นี่มา ลูกเอ้ย ลูกเอ้ย มาแม่ มาเอาอันนี้เลยมาเอาอันนี้เลย เอาไหม เอาไหม อีหยัง คานว่าไรว่าจีให้หมู่ว่าสัน ว่าคานว่าไรว่าจีให้ว่าเฮ้ยน่ะ <laughs> ว่า ใช่ขนาดให้ไม่จ่อยมึงดูหาเฮ็ดยังนะ บ่ไปซัง <laughs> ขนาดมาไม่จ่อยอู้ว่าบ่บ่ ห้องมันตู้เตี้ยดูห้องตู้เตี้ยดู ห้องตู้ดูห้องตู้ดูตู้เอ้ยหาตู้เมืองนะหาตู้เมืองโทรศัพท์นะฮะ ห้องน่ะ ตู้เอ้ยจ้ะ อย่าอยากขึ้นอยากให้ ใส่ใส่ อีหล่าเป็นอย่าง ไหไห เป็นอย่างเป็นอย่าง อืม วาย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  อาบน้ำหักแล้ว อืมก็ หายบ่หายบ่ คือหายดูแท้เดี๋ยวนี้บ่ วันนี้ไม่ได้ยังใจคือมีแต่หายแท้ลูกบ่เดี๋ยวนี้นะ เบิ่งแม่ทาเสร็จบักสลีนให้มา ทานี่ให้มา เบิ่งแม่ทาให้ แก้มแตกแท้แก้ม แก้มแตกแท้แก้มงาม ใส่ ใส่ดอก ใส่ ใส่ หายยัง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  เบิ่งเบิ่งแม่เจ็ดปูไตเนี่ยปูไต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  ปูไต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  ปูไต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  อุ่นเลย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  เบิ่งแม่จ่อยรัดขาให้รัดขาก่อนนะ รัดขาคนหน่อยกันนะ รัดขาคนหน่อยกันนะ รัดขากันนะ ขนาดหาปลาดุงขนาดหาปลาดุงเนาะขนาดหาปลาดุงเนาะ อืม ขับรถบ่หรือขับเครื่องบินนะนี่ หายแท้ ปูเต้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  เต้เต้เต้ นิ่งกินไหนกันนะนิ่งกินไหนกันนะ หัน หยัง ว่าหยังเฮ้ยว่าหยังว่าหยังว่าหยังทำ ว่าหยังว่าหยังว่าหยังฮะอยู่เด้ สำแน่ห้องแม่ไหมห้องแม่ไหมแม่ แม่เอ้ย ห้องดูห้องดูแม่ ห้องพ่อก่อนก็ได้พ่อ ห้องดูห้องดู ห้องดูสังเกตห้องดู เอาไปสไปไปอย่าไปอย่าไปเอา อย่าเอามือเข้าปากไม่ลูกอ้วกนะฮะอ้วกแตกนะฮะฮาน แม่ว่าแล้วมันสิอยากห้างไหมฮะ อีหยัง อีหยังว่าหยังเฮ้ย หืม เมื่อยแล้วบ่ เมื่อยแล้ว อุ้ยจมยังล่ะ อืม ออกมืออะ อุ้ยงามแท้ อ๋อ บ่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 แม่บ่ได้ว่าเจ้าแม่บ่ได้ว่า งักบ่ว่าจังนี้ โอ้ไห้อ่อนแล้วบาดนี้ไห้อ่อนแล้วบาด โอ้ไปให้ไปให้ลูกหล่าแม่ไปให้ลูกสาวแม่คือบริมีไผให้ อะคนเก่งอะคนเก่งอะตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อย อะตะหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยหน่อยตะหน่อยหน่อยตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงตะหน่อยหน่อย ตะหน่อยหน่อย บ่ให้ติไปสิให้ แม่แนวสิให้ มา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 แม่โอมาแม่โอมา ไปให้ไปให้ไปให้ คือบ่ได้มีไปให้ลูก ว้า ว้า อาตามเก่าเบื่อไปเกลือหนึ่งหนึ่งอุ้ยหายอ่อนบ่หายอ่อนบ่ หายอ่อนบ่หายอ่อนบ่ แกล้งให้แกล้งให้แกล้งให้ แกล้งให้ให้ดีนี่โอ้ยน้ำตาเปียกย่อยปานไปจัง วาสนาเอ้ย พี่พี่พี่ลูกละ อีหล่าให้หยังไผให้ลูกไผให้ ไว้ ไว้ กลับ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 อยู่ใช้กับกลับนะ กลับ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  หมดแล้ว จ้ะน้อยน้อยจ้ะน้อยน้อยอาคารเลยอาคารเลย น่ะน่ะน่ะสำลักน้ำลายแล้วฮะเบิ่งแม่เบิ่ง ได้บ่ หืม เป่าได้ได้น้ำลาย ฮ้อนบ่ อยากฮ้อนบ่ลูก หืม เฮ้ย ยุ่งยุ่ง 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยุ่งยุ่ง ยุ่งแม่จ่อยสิหาตีน แค่ดอกยุงบ่ จอยสดยุงกันเด้อ ยุงกันเด้อ ยุงกันเด้อ หึ เอ๊ะ จ๊ะเอ๊ จ้ะ อะจ๊ะ อาจารย์เลยเลยเลย อาจารย์เลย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  ข้ามาลูกข้ามา ข้าหน้าแม่ ไห เอาแกงให้อีกแล้ว แกงให้อีกแล้วบ่ อ่ะมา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 แม่โอมามามา ให้บ่มีเหตุผลแม่บ่โอเลย ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ให้เลย โอ้ โอเคโอเคโอเคพังพังพังแม่เว้าดู หันหน้ามาหาแม่ดู หันหน้ามาหาแม่จ้อยก่อน โอเคโอเค แม่จ้อยสิอุ้มแล้วแม่จ้อยสิสิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย เอาลูกสาวก่อนลูกสาวขี้ให้แล้วโอ้ลูกสาวก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยขอบคุณขอบคุณป้าลุงกันหลายเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเอาลูกสาวก่อนพี่น้อง อยากให้อุ้มอยากให้โอแล้วผู้ให้แล้วผู้น่าแกล้งให้โหดแกล้งแกล้ง ให้ดีแล้ว น้ำตานี่โอ้ยเอาบ่อยู่ฉัน